ชอบหรือไม่ชอบนะครับ อาจารย์ว่าของทั้งสองชิ้นเนี่ยนะครับจะจริงหรือไม่จริงเนี่ยนะครับ มันก็มีค่าสำหรับคนที่ชอบ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
นะครับครับอย่างสมมติว่าให้อาจารย์ ซื้อเนี่ยนะครับอาจารย์ก็ไม่ซื้อเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้ชอบแต่อาจารย์เห็นว่าเป็นคุณค่าว่าทั้งสองชิ้นนี่เป็นของที่ดีประวัติศาสตร์และคิดว่าจะมีคุณค่ามาก
ค่ะ ค่ะ
ที่อยู่ที่บ้านเมืองของเขา แต่ไม่ใช่มีคุณค่าสำหรับเรานะครับเพราะคนส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้อยู่ในวิชานี้หรือไม่ได้สนใจวิชานี้กันทุกคนส่วนมาก เวลาเราไปพิพิธภัณฑ์เราก็อยากดูอะไรที่มันมีความหมายสำหรับเรามีอะไรที่สวยงามทำให้จิตใจเราสุขสบายอันนี้ก็เป็นรูปที่ดีฝีมือก็ยอดเยี่ยมนะครับแต่ว่ามันไม่ได้มีความเกี่ยวเนื่องอะไรกับเรานะครับอาจารย์ก็คิดว่าถ้าเราไม่รู้ประวัติแล้วก็เราไม่ได้เรียนมาทางนี้โดยตรงนะก็ยากที่จะเห็นคุณค่าอย่างเต็มที่แล้วก็เป็นของเก่าแท้จริงนะครับในความรู้สึกในความรู้ของอาจารย์แต่ว่ารูปนี้รู้สึกว่ามันเป็นทางวิชาการ คิดว่ามันจะเหมาะสำหรับมิวเซียมมากกว่าสำหรับพิพิธภัณฑ์มากกว่าที่จะเหมาะที่คนจะไว้ในบ้านนะครับ